สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้หนุ่มกัมพูชาก็มา ทำคลิปสูตรหวยตารางมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะครับผม ครับนี้สูตร ตารางนะครับสถิติที่ผ่านมานะครับผม ครับงวดที่ผ่านมาก็ ในตารางก็เข้า ไปสามตัวนะครับ ครับชุดเด่นก็เข้าหนึ่งกับแปดนะครับ เข้าหนึ่ง หลักร้อยหลัก หน่วยกับหลักร้อย ครับ ชุดรองก็เข้าแปดล่างนะครับ หลักสิบนะครับ ครับผม ในตารางงวดที่ผ่านมาก็เข้าหนึ่งนะครับ สาม แปดส่วนชุดที่จับคู่ก็ไม่เข้านะครับ ครับผม ครับที่ ชุดสองตัวก็ไม่เข้านะครับ ส่วนงวดวันที่สิบหกตุลานี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำมาแล้วนะครับ ครับผม สิบหกตุลานะครับ ครับชุดเด่นก็อยู่ฝั่งขวามือนี่นะครับ ครับรัฐบาลไทยหนุ่มกัมพูชานะครับเลขเด่นห้ากับศูนย์นะครับให้รองเก้านะครับเพื่อนๆ ครับผม ถัดลงมาก็เป็น ชุดสามตัวนะครับหนุ่มกัมพูชาได้จับไว้ ครับมีประมาณนี้นะครับ เก้าเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสอง เก้าห้าสี่ ห้าห้าสี่ เก้าหนึ่งศูนย์นะครับตัดเลนสองตัวด้วยนะครับถ้าชอบก็ตัดเลนสองตัวด้วยนะครับ ครับผม ครับถัดลงมาก็เป็นชุดสองตัวนะครับบนล่างไปกลับนะครับ ครับ มีเก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าห้านะครับ ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง เท่านั้นนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับผม ครับผม ครับชุดในตารางก็มีประมาณนี้นะครับ ครับชุดในตาราง ถ้าไม่ชอบที่หนุ่มกัมพูชาได้จับไว้ก็จับในตารางนี้ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ ครับผม ความผิด พลาดยังไงก็กราบขออภัยทุกๆท่านด้วย ครับผมหนุ่มกัมพูชาก็ไม่รู้หวยมันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ถูกหวยร่ำรวยพร้อมๆกันนะครับ ครับผม ครับต้องทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกๆท่าน สวัสดีครับ